งงกันทั้งร้าน เอ็มนันทวัฒน์คู่กรณีม้าอรนภา คว้าไมค์ตะโกนกลางผับ บอกทุกคนไว้แบบนี้ จากกรณีข่าวใหญ่ที่หลายคนงงตาแตกกับการที่ม้าอรนภาพาเอ็มนันทวัฒน์ไปศัลยกรรมที่เกาหลีใต้ ซึ่งมีจุดหนึ่งที่ทั้งสองคนนั้นทะเลาะกัน และม้าอรนภาก็มือไวตบเอ็มจนหน้าหัน แต่สุดท้ายก็มีการขอโทษขอโพยทว่าเรื่องก็ไม่จบ เพราะเอ็มนั้นยังตั้งใจจะเอาผิดม้า แม้ว่าจะให้อภัยแล้วก็ตาม ซึ่งม้าก็บอกว่าตนเป็นคนมือไวที่ทำไปนั้นไม่ใช่การตบ แต่คือการแตะเข้าที่ใบหน้าซึ่งล่าสุดเหมือนว่าความโมโหเรื่องนี้จะไม่จบสิ้น เพราะเอ็มได้ไปเที่ยวผับชื่อดังที่เชียงใหม่ พร้อมกับขึ้นไปที่บูธดีเจและประกาศว่าผมอยากให้ทุกคน enjoy และเชื่อในสิ่งที่ผมอยากจะพูดนะครับ ผมโดนตบไม่ใช่โดนแตะ พร้อมกับให้ทุกคนชูแก้วก่อนจะมีเสียงตะโกนถามว่าแล้วเจ็บไหม พอพูดเสร็จเอ็มก็ลงจากเวทีไปทำเอานักท่องเที่ยวส่วนมากต่างพากันงงโดยชาวเน็ตเข้ามาเม้นกันเพียบ อาทิ หิวแสงไม่เลิก พอเหอะเขาเปลี่ยนฝั่งกันแล้ว เป็นต้น
ผมอยากให้ทุกคน enjoy แล้วก็
เจ็บไหม
เชื่อในสิ่งที่ผมพูดนะครับ ว่าผมโดนตบผมไม่ได้โดนแตะครับชน
เจ็บไหม เจ็บไหม
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ